นวนมาก จากการสำรวจของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พบว่าปัญหาในท้องทะเลส่วนใหญ่มาจากขยะพลาสติก ตามบริเวณชายฝั่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ดังนั้นแล้วทุกคนต้องตระหนักถึงปัญหาขยะในท้องทะเลอย่างจริงจัง และหยุดพฤติกรรมการสร้างขยะและงดทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง เนื่องในวันทะเลโลกนี้จึงนับเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราที่ลุกขึ้นมาดูแล อนุรักษ์ หวงแหนท้องทะเลไทยกันค่ะ Cut and Curl เราจึงมีนโยบายส่งเสริมและส่งต่อความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ ผ่านแคมเปญ We Stand for Regeneration เราจะลุกขึ้นมาสร้างระบบนิเวศที่ดีให้กับพนักงาน ชุมชน สิ่งแวดล้อม และท้องทะเลโลก โดยเราได้ดำเนินนโยบายตามหลัก Sustainable Development Goals ซึ่งเป็นหลักการสากลที่ทั่วโลกใช้กัน ซึ่งกิจกรรมวันทะเลโลกของเราจะตรงกับ เอส ดี จี Goal ข้อที่ สาม ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคน ข้อ สิบสาม การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ข้อ สิบสี่ การดูแลและอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล สุดท้ายนี้ คุณลูกค้าที่มาใช้บริการกับเราทุกท่าน ก็จะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและท้องทะเลไทย ผ่านงานบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการ และการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดี มีคุณภาพสำหรับให้บริการกับคุณลูกค้า และดีกับสิ่งแวดล้อมและท้องทะเลอย่างรอบด้านแน่นอนค่ะ มาร่วมอนุรักษ์และดูแลชายหาดและท้องทะเล เพื่อส่งต่อความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ไปกับพวกเรากันนะคะ Cut and Curl We stand for Regeneration.
เขาบอกให้เรียกบอกว่าเขาเต็มแล้ว